พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนิกสาวลาวคือเก่าเนาะพี่น้อง วันนี้มาเก็บผักหอมเนาะพี่น้อง สิเฮ็ดเมนูเลือดแปงเนาะ เลือดแปงเป็ดเนาะ แล้วกะว่าสิปิ้งเอาหรือเฮ็ดแนวใดนะไผ เลือดแปงแล้วกะปิ้งเอานำบ่
ปิ้งก็ปิ้ง หรือว่าต้มซดน้ำกะแซ่บ
ยังอยากซดนอกซดน้ำอยู่บ่ ของหลีกแล้ว เราสิหลีกเอาแนวใดนี่ โลกเอาหรือเป็นหยังเพิ่นว่า หาหลีกอันดับน้อยแล้วกะ อันนั้นน่ะขึ้นอาศัยนำเนาะ
ตื่มกัน
ผู้สิมาครัวก็ยังบ่เห็นมาอยู่
ค่ะ อาบน้ำแต่งหล่อบ่จัก พอ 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 ไปเอาผักหอมหน่อย
พอบ่ซ้ำนี่
พอ
หอมหน่อยก็เอาบ่หลายดอกเนาะ เอาไป <laughs> เดี๋ยวผักสลัดนะไผ กินกับตำบักหุ่ง
เอาอีกแล้วได้ตำบักหุ่ง
เออ ก็มื้อหน้าพุ้นแหละ ก็บ่ได้อยากก็เดี๋ยวนี้
โอเค โอเค
ผักหอมป้อมนะพี่น้อง อันนี้นะ ผักชี
ดึงเอา ดึงเอา
ลกเอาไป เออ เด็ดเอาไป ไปยังเอาหากมันออก นี่สิไปเอาหากออกอีกคือเก่าหั้นแล้ว พอเลยเนาะ เพราะว่าเจ้าไปกันยัง
พอ พอ ยังผักชี
เอาผักชีก็เอา
เอากินกับเลือดแปง
เออ หัวเชียงไค
เอามาอยู่ นั้นทางหน้า นั้นทางหน้า มันจังใหญ่
ผักชีกับหวานปนกันเลยเนาะ ลกเอาโลดบ่
ลกเอา ลกเอา หย่อนเอาต้นมันใหญ่
เดี๋ยวเอาต้นมันน้อย ต้นมันใหญ่ไว้ มันเป็นแนวกดว่า
ตัวน้อยก็ไว้ให้มันใหญ่ละว่า ก็เอาตัวใหญ่ไปกินก่อนละว่า
โอเค เดี๋ยวเอาไว้เด้ พอบ่
แล้วแต่ได้ ผู้ขา
เออเนาะ
ผู้ขาบ่กินผักชี
บ่กินผักชีอะ บอกให้หมู่เอา กะเลย
เอาผักชีไปใส่ไข่
เออ กินกับอันนั้นบ่
ค่อยไปบ้านเพราะว่าบ่ออกจากลี่ผักชี บ่ออกพอก
พอแหละ พอแหละ
ใส่กับคั่วไข่เนาะ
ใส่คั่วไข่ ผักหอมป้อมคือเด้
คั่วไข่นะแซ่บ
ไข่ใส่ผักชีบ่
เออ ก็ใส่นั่นแหละเนาะ
โอ้ เสียยังแม่
ผักชีให้กระเทียม พอเลยนะพ่อ
มันมาบงมันก็แน่นั่นแหละ
เจ้ายังแม่ เจ้าสิเฮ็ดหยังนี่แม่ เก็บให้ไผ
สิข้ามเข้าสวนเบิ่ง สิเอาของยานี่ไปกินเบิ่งจักบาทนี่ หอมบัว ໄປຮອດແລ້ວຈັ່ງຊິມີແຕ່ເວລາ
ເຂົ້າສວນ ເຫັນບໍ່ ອັນໄທບູເວົ້າວ່າອັນ
ເກັບໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ.
ເຂົາເຈົ້າເຂົ້າມາຂໍເຂົ້າຫັ້ນເດ້. ໂອ້ຍ ຂີ້ຄ້ານຕັກ
ເກັບຜັກຊີ
ດຶງຮອດຫົວຜັກຂາດ.
ເຮົາໄປດຶງມັນ.
ໂອ້ຍ ວ່າຊິລົກເອົາຜັກຊີ
ເອົາໄວ້ເດີ ຫົວຜັກຊີ
ຄ້ານຕັກວ່າຊັ້ນໂລດ.
ແມ່ ຜັກສະຫຼັດເຮົາກໍເປັນແຫຼະເດ້. ແມ່ຢາກກິນຍຳສະຫຼັດເດ້.
ໂອ້
ເຮັດກິນເນາະແມ່ເນາະ. ນ້ຳອັນນັ້ນມັນນະເດ້. ນ້ຳອັນນັ້ນມັນກໍມີ.
ບໍ່ແຊບ ເຮັດເອົານ້ຳມັນກໍໄດ້.
ມັນ ອໍ ແມ່ ອີຫຍັງ ໃຜເອົາຈອກລົງມາພີ້ນະ? ນີ້
ຈອຍແຕ່ເຊົ້າບໍ່ໄດ້ຈອຍ.
ຈັບ ມື້ນີ້
ເອົາໃສ່ຢ່າງໝົດນີ້ນະບໍ່
ເອົາລົງມາກິນກາເຟ ມາປົງ.
ລູກຄົນເປັດເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄ່ຳມືດ
ບໍ່ເຫັນ.
ຄົນໜ້ອຍນີ້ຫຼາຍໆ.
ຖູໆອອກໂລດ ມັນຈະເຫງົາອອກໄວ. ຄັນດຶງນັ້ນນະມັນນານເບິດ.
ຖູໆໂລດບໍ່ແມ່?
ເອີຍ ລູບເລີຍໂລດອັນນີ້. ມາແມ່ຊິຄົວ ມາຈັ່ງໄວມາ.
ເອີ ຊິໃຫ້ຄົວດອກ.
ລ້າງມືຊະ ຊິເຮັດ ຊິລົກ ຊິດຶງນີ້.
ເຮັດຈົນຊິເບິດແລ້ວຈັ່ງຢາກມາເຮັດໂອ້ຍ.
ໂອ້ຍ
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້.
ຈົນຊິເບິດກໍເພື່ອຊິເລັມໂລດຫັ້ນ ບໍ່ໄດ້ງະໄວອີກເດ້ຫະ.
ຊິເຮັດເລືອດແປງແລ້ວກະເຮັດແນວໃດອີກແມ່? ປີ້ງເອົານຳບໍ່?
ເລືອດແປງແລ້ວກໍລາບເອົາ ກະດູກມັນກໍປີ້ງເອົາ ບໍ່ຢາກຕົ້ມກະ
ປີ້ງເອົາ.
ຫົວອີ່ພໍ່ແລ້ວນະ ຕີ
ປ່ຽນຄິວລູກ. ເປັນແມ່ບໍ່ນີ້ແມ່?
ເປັນແມ່
ເພື່ອຊິຫຼອນເນາະພີ່ນ້ອງ ຄົນມັນຫຼາຍ ຄົນໜ້ອຍກັນລະ. ລົກແລ້ວກໍໄປເຜົາໄຟ ໄປລົນ. ອີ່ພໍ່ເຖົ້າເພິ່ນຄືບໍ່ເຮັດອັນນັ້ນວະ?
ລ້າງລົງລະຂີ້ ມັນຂີ້ເອົານັ້ນນະ.
ລ້າງລະ
ກໍຄົນມັນນີ້
ຄົນພິລຶກ ໄຟກໍຮອດບໍ່ຫຸງເນາະ ສອງມາກໍພໍໃຫ້ນີ້.
ເອົາຂອງແນວສ່ອງໄປພຸ້ນເດ້.
ຊອຍ ຊອຍແລ້ວຊິໄປຂົ້ວເອົາເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ລວກເນາະ.
ແນມໜ້າແດ່
ແນມໜ້າ ແນມກ້ອງກໍບໍ່ວ່າແນມໜ້າ. ໃສ່ໃນໃສ່
ມືກະບັງກ້ອງນຳ ຫວ່າງໜຶ່ງບາດໜຶ່ງ. ໂຟມຕົວໃດປະ?
ຄັບ
ເອີ ມັນອັນໃສ່ປາທູຫັ້ນເດ້. ເບິ່ງໃກ້ໆ.
ຊີ້ນເປັດແດງຢູ່ເນາະ. ອີຫຍັງ
ແບບນີ້ງາມກວ່າເອື້ອຍ.
ແບບໃດ? ແບບນີ້
ນີ້ແບບໃກ້ນີ້
ກໍດຽວເວົ້ານີ້
ແບບໃກ້ນີ້ ແຕ່ວ່າເຫັນຄັກ.
ได้ซอยดอกเด้อ ได้ซอยอยู่ดอกยังสองขา บ่มีแต่อันนั้นเนาะ หมากถั่วดินเนาะ เว้าก็เว้านำได้เดี๋ยวนี้เนาะ บัดนี้เนาะ <laughs> เขาเราบ่ให้เว้าก็บ่เว้านำเฮา
<laughs>
เอ้ย ได้เท่าใดเนาะ เกือบแม่ <laughs> เกือบได้แสนอีกเลยบางทีนี่ เกือบอีหลี เกือบอโล ยังน้อยหนึ่ง
โอ้ย
ง่ายเข้าเก่ง
นี่เอ้ย มันสิออกแล้วนี่
ยังสิออกนะ
ดี
ถิ่มรถแล้ว ไว้ท่านะบ่ หัวทาบีบ่ ซอยแล้วก็เอาไปขั่วเนาะพี่น้อง ขั่วเอามันจะนะ มันจะหยังเนาะ ฮะ อะไรก็แม่
อันเก่ามันได้
อีหยังอันเก่า
อันเก่าบ่ได้นะ
อันเก่าหั่นแหละ เกือบได้แสนเมื่อกี้นี่กะ ได้ 5,000 คักอะไรชัวร์ มีดคักเนาะค่ะ บ่เว้านำเฮาอีหลีบ่เดี๋ยวนี้นะ <laughs> เงาะอีหลีแม่ น้าไผ่เงาะ ให้เฮาเว้าอยู่คนเดียว โอ้ย บ่ได้ บ่ได้ บ่มีเด้อ เอาตอกให้แล้วนะไผ่ ทางนั้นก็ยังคั่วเนาะ อะไรนะ
อันนี้ก็คือจะใส่เผ็ด เผ็ดเนี่ยมันขาดกะติกกระโดดนี่
เฮาบ่ได้ยากเด้ เฮาเฮ็ด เฮาเห็นขาดแม่
มันบ่ไหวได้ใส่เผ็ด มันคือใส่ไก่
บ่ ถิ้มเฮ้ย สมพอเขาจังบ่เอา
ไตนี่ก็ลอกยาก มันสิสี่บ่คงคือไตไก่
เบิ่งเก็บท้องมา
โอ้ย บ่ได้มีอีกแล้ว
อะไรแม่ บ่ได้กินข้าวบ่ บ่แล้ว มาบัดนี้ อ้าว พอ ขั่วแล้วแล้วเนาะพี่น้อง สิเฮ็ดเลือดแปง เฮ็ดจักจานวิ
กินยาสูบกันเด้ บ่แม่นยาสูบ แต่กินแก้ปวดกับต้านเชื้อเด้ อัดเข้าไป โอ้ ขนาดไข้หวัด คือไข้ติดไข้
ตอนนั้นสองถ้วยเดือด
โอ้ คือว่าเซาละเซาเลย
เอาสองถ้วยบ่
แล้วแต่ เดี๋ยวก่อน นี่เห็นหน้าใส่
สิเฮ็ดเลือดแปงสองจานบ่ อันนี้สิลาบแล้วพี่น้อง
เอาน้ำใส่นี่
น้ำหยัง
น้ำเย็น
น้ำต้มนี่
เออ เวลาสีน้ำเย็น
อันนี้ก็มะกอกได้หล่นเบิดแล้วบ่จักเนาะ
เลือดแปงนะพี่น้อง สามจาน
สามสี่อันนั้นเนาะ
สี่ไปเลย สี่จาน เออ สี่บวง แจ่วกับน้ำ อันนี้ก็อาสามาสีบ่ พอละ หอมอันนะ หอมเสริมบ่มีเนาะ
โอ้ย ไฟไหม้บ่จัก
เอาลง เอาลง โอ้ย น้ำเนี่ยนะ โอ้ย เดี๋ยวมันกามจังสีโหยหอมเนาะพี่น้อง ให้มันกาม ให้เลือดมันกามก่อน
เอาเถอะดิ เรื่องมันแหละ มีอันว่าพืชว่าสุดมันเนาะ กินกะปิพร้อมเนาะ กัดบักพริกดิบ เลือดแป้งนั่นแหละ
ชิมดู ใส่แล้วพริกนะ
บีบลงให้มันสมยัง เอามาให้ได้ไหม พนังเผาอยู่
โหยหอม พอบ่ เดี๋ยวซอยอีกก็ได้นะคะ
โอ้ หลายหลายจ้ะ
พอเลยแม่
มาจากฮุบสลัม เป็นอะไรจางเค็ม
เบิ่งชิมใหม่ดู
มันจะได้
พอแหละ
บ่ได้เค็มบ่
น้อยหนึ่ง
น้อยหนึ่ง
ไปเดี๋ยว
งัวแก่น้อยหนึ่งบ่ บ่แก่แล้ว ใช่ละ เอามาถุงยางเนาะ สิแบ่งให้อัน
ตีไอเอ้ย โหยผัก โหยหอมเลยพี่น้อง
หัวสิงไค
อันนั้นบันดอน
หอม
เดี๋ยวหอม เอามาหน่อยไหม
หอมซื้อหอม
ตัดโคนดูกิโล
ไผเฮ็ดโหดแท้
แม่ตุกนี่
บ้านใด
รออยู่เด้
โอ้ย เราเป็นปอบได้นะ
เลือดแปง
บอกแล้วมันโทษก่อนนะ เราแนะนำว่ากิน
เราสู้เนาะ
เอามา หอมมา
ไปจอยฮุบก็หลายโพดบ่
กล้ามเลยนี่
แล้ว
เอานี่ซอย
แล้วไปมันฮุบก่อน มันก็น่ามันเรื่อยๆ สูงนะ
ไป โอ้ ช่วยลาบนะ เฮาว่ามันใหญ่โพดปะ
อย่างนั้น
เปลี่ยน เปลี่ยน เฮาสิล้างนะ
ยาแล้ว ไงจะมันกวกมั้ง
คือบ่ใส่ผักตกใหญ่จ้ะ มันจะใส่ผักที่มันเห็น ฮะ
ถั่วดินบ่มี
ผักตก
บ่มีแต่ถั่วดินเนาะ
ครับ มันผักหอมเสริมเนาะ
เออ เอาบ่วงใส่กระโตง
ปลาปิ้งนี่ เอ้า
เรียบร้อย บัดนี้ย่อไปกินได้เนาะพี่น้อง วันนี้
บ่มีแก้ว
กินข้าวเนาะพี่น้อง นี่
ดงหูกินบ่
พ่อใหญ่เพิ่นกินต่างหากเนาะ
มาไหนแม่กินเลือดแปลง
เพิ่นกินอันนี้นำบ่ได้เนาะพี่น้อง คาลำเพิ่น
บ่ดง
เจ็บ
ผักสลัด บ่ได้เอาขึ้นมากิน
ไข่
ขอเดินกินนะครับ
แนวบ่สำคัญ นี่
เอาบ่ บ่แม่ จักสิลูกเป็นยัง เป็นยังไงคะ เอ้ย เอ้ย
อ้าย
ผู้เฒ่ากินกันนะจ๊ะ
เสือลายคือกัน เสือการคือกัน
มาแล้วค่ะ
มา ลาไปลูก
กินข้าว
สิกินกับหยังค่ะ
เบิ่งนี่
แดงใจหวาน
ออกประตูนั่น อัดกันแน่แล้วมันหมากประเพมนะ ไอ้เที่ยวออกเที่ยวเข้านะ เห็นบ่บ่วงเฮ็ดไว้